สวัสดีค่ะ เอาทริคในการดูน้ำมาฝากนะคะ เวลาที่เราอยากตกปลาม้านะคะ พอดีว่าวันนี้เข้ามาตอนจังหวะว่าน้ำสวยสำหรับตกปลาม้าพอดีเลยนะคะ ก็คือปลาม้าเนี่ยจะกินช่วงที่น้ำเอ่อค่ะ น้ำไม่ค่อยไหลนะ น้ำนิ่งๆ น้ำกำลังจะเอ่อขึ้นหรือเอ่อลง จะเป็นช่วงวันหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่ช่วงนะคะ ที่น้ำจะนิ่งๆแบบนี้นะคะ นี่นะ เอามาให้ดูนะ สังเกตที่ผักตบชวานะคะ จะค่อนข้างนิ่งๆ ไม่ไหลไปไหนเลยนะคะ เนี่ยนะคะ น้ำอย่างนี้นะคะ ปลาม้าจะกินดีที่สุดนะคะ เราจะเหวี่ยงไปประมาณกลางช่วงกลางแม่น้ำเลยค่ะ ถ้าช่วงน้ำขึ้นนะคะ เราจะตีประมาณหน้าท่าตรงนี้นะคะ ประมาณช่วงกลางแม่น้ำนะ ให้ไหลไปตรงบ้านหลังนี้นะ ร่องปลาม้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ถามจากคนพื้นที่ที่เขาเป็นเซียนในการตกปลาม้าเลยนะ คือถ้าเหวี่ยงต้องได้ตัว ส่วนถ้าน้ำลงนะคะ เราจะมาที่ฝั่งนี้นะ เราจะตีไปตรงๆแบบนี้ที่กลางแม่น้ำนะคะ แล้วก็เขาก็จะไหลไปลงร่องพอดี ร่องปลาม้าจะอยู่ประมาณกลางแม่น้ำช่วงนั้นนะคะ นี่นะคะ ไหนๆก็ได้เข้ามาตอนช่วงเวลาที่น้ำสวยเหมาะแก่การตกปลาม้าพอดีเลย เอาทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากสำหรับลูกค้าที่จะมาใช้บริการท่าน้ำน้ายิ้มนะคะ